สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอย สตอรี่ วันนี้นะคะ มาพามาแว้น แว้นชมป่ากันค่ะ ดูค่ะ โอ้ยป่าไม้สวย เยอะแยะมากมายเลยเนาะมีแต่ป่า ก็กำลังเดินทางนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่บนรถ รถโดยสารสองแถว ก็เลยถือโอกาสเก็บคลิปรอบทางระหว่างที่เดินทางอยู่ โอ้ยต้นไม้ใบหญ้าเยอะแยะ สวยนะ แต่มันอาจจะตาลายนิดนึง อืม เดินทางไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ ตามความเร็วของรถ โอ้โห ดูบรรยากาศรอบทาง ขอเก็บภาพบรรยากาศวิวรอบทางให้นะคะ คลิปนี้ ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้ นั่งรถ เดินทางไป แม่ฮ่องสอนค่ะ มาดู ดูบรรยากาศทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ ที่นี่ป่าเยอะ แม่ฮ่องสอน เขตแม่ฮ่องสอนป่าเยอะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงนะ อันนี้รู้สึกจะยังเป็นเขตของจังหวัดเชียงใหม่อยู่ ไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ ดู บรรยากาศดูป่านี้น่ามาเก็บเห็ดเนาะ รถก็ขับไวๆนะ นั่งรถสองแถวนะเนี่ย รถคันเล็ก ทีแรกว่าจะนั่งรถเมล์มา ขี้เกียจรอ รอบนี้ไม่ได้มารถส่วนตัว ก็นั่ง รถสองแถวมา ก็เลย ถือโอกาสเก็บบรรยากาศรอบโอ้ย ตัวอะไรเมื่อกี้ควายใช่ไหม <laughs> ไม่ได้หันกลับไปดู <laughs> ไปแล้วไปเลย อืม โอ้มาดูดู เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบทาง ดู ได้ โอ้ยนั่งรถโดยสารนั่งรถโดยสารประจำทาง ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะ ไหวอยู่ไหวอยู่ นี่ดู โอ้ยริมทางวิวบรรยากาศ ระหว่างทาง โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะเอาสั้นๆไม่ต้องยาว อืม ดูโอ้ยสวยสวยสวยเนาะ ดูบรรยากาศเข้าสู่ ที่นี่จะเป็นธรรมชาติเพราะว่ามันเข้าป่าเนาะมันเป็นป่า แต่ในขณะที่บันทึกคลิปอยู่นี่สัญญาณไม่มีนะคะ อืม ดูไปโอเคนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ไว้เดี๋ยวค่อยดูช็อตต่อไป ขอบคุณมากๆค่ะ อ้าวอ่าตรงนี้มาอีกช็อตหนึ่ง อ่าพอดีรถโดยสารจอด ส่งผู้โดยสารลงรถ ทีนี้เคลื่อนต่อเดินทางกันต่อค่ะ ไป มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอแม่เสรียง ตอนนี้กำลังเข้าเขตแม่เสรียงนะคะ เดี๋ยวไปถึงแม่เสรียงขนส่งลงขนส่งก็ต้องต่อรถไปอีก วันนี้ถือเป็นทริปท่องเที่ยวที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เป็นทริปท่องเที่ยวฉุกเฉิน เหตุปัจจัยนำพามาให้ต้องมา ต้องไปธุระไปธุระก็เลยถือโอกาสมาอีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้ไม่ได้มาแบบส่วนตัวเหมือนคราวที่แล้ว อ้าวจอดอีกจอดอีก ใครจะลงอีกนอ มาเดินทางกันต่ออ่าชมวิวรอบทางกันอีกช็อตอุ้ยทุ่งนาข้าวกำลังสวยเชียวอู้ อันนี้เป็นบ้านหรือเป็นรีสอร์ทไม่แน่ใจแต่คิดว่าเป็นบ้านคนนะ อ้าวจอดอีกแล้วจอดอีกแล้ว บรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ อืม อันที่จริงนั่งรถโดยสารมาแบบนี้ก็ได้บรรยากาศดีเหมือนกันเนาะ เก็บคลิปไว้เป็นที่ระลึกอีกหนึ่งเรื่องวิวรอบทาง ทริปทัวร์แม่ฮ่องสอน ไปไปกันต่อค่ะ ชมวิวรอบทางไปเรื่อยๆ ถึงไหนถึงกันละทริปนี้ เดี๋ยวจะค่อยเอาไปใส่กันเนาะ ค่ะ บรรยากาศของเขาก็ดีดีโชคดีวันนี้ฝนไม่ตก นะดูรอบทางนะคะ อ้าว มีร้านกาแฟ อ้าว ถึง จุดไหนเอ่ย นี่ ไปเก็บบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆ ตรงนี้คือที่ไหนเอ่ย สาวดอยก็ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้แล้วเคยมาครั้งเดียว มาครั้งเดียวตอนนี้ก็มาอีก มาด้วย เหตุผลเดิมๆ ก็เหตุปัจจัยจำเป็นต้องมาเนาะ เหตุปัจจัยนำพามา อ้ายสวนผักดอยโอเค เออผักดอยโอเค อันนี้เคยมาแล้วตรงนี้เนาะ เป็นเขาปลูกผักอินทรีย์ นี่ดูบรรยากาศ โอ้ย อันนี้ยังเป็นยังอยู่บ้านบ่อแก้วอยู่นะ เลยว่านะ นี่ มา ก็ช็อตนี้ช็อตนี้ ถึงบ้านอะไรก็ไม่รู้อะบ้านเมื่อกี้ก็เขียนป้ายบ้านวังกองอะไร อ่ะโอเคโอเคค่ะ เดี๋ยวช็อตนี้ เดี๋ยวจะปิดก็ไม่ปิดสักทีอยู่นี่แหละ ก็บรรยากาศวิวรอบทางมันก็โอ้โหดูสวยงามจริงๆเนาะ นี่นู่นข้างล่างนู่นพอดีรถมันวิ่งไว ก็เลยภาพอะไรก็เลยจะเห็นไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยถนัดเนาะ วิ่งแบบวิ่ง อาจจะตาลายนิดนึง พยายามจะไม่ให้ลมมันตีเข้ามา นี่ แว้นทริปนี้แว้นค่ะแว้น แว้นพาชมพาดูบรรยากาศรอบรอบทาง นี่ดูอุ้ยสวย ดูอ่าทริป พยายามจะไม่ให้ลมมันเข้าเนาะ นี่ดู ดูค่ะไป นี่ชมวิวชมวิว ก็จะเก็บให้ดูเป็นช็อตๆ อยากให้ดูให้ชม เอามาฝากกันเนาะ ก็วันนี้ไหนๆก็ได้มาแล้ว นี่วิวทิวทัศน์สวยงาม วิวบรรยากาศเดิมๆจากที่เคยถ่ายมาให้ดูนานแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เอามา เก็บมาให้ดูอีกรอบนึงป่ะชมวิวด้วยกัน วันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดได้คุยอะไรในคลิปเยอะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยสะดวก เพราะว่ามันเป็นนั่งรถโดยสารเนาะ ผู้คนก็นั่งด้วยกันหลายคนอยู่ก็เกรงใจเขานะ จะพูดเยอะก็เกรงใจ บางทีอาจจะตัดเสียงดนตรีใส่ด้วยก็ได้นะ แต่อยาก ได้ยินเสียงเสียงดนตรีเป็นเสียงรถ <laughs> เสียงรถเป็นเสียงดนตรีประกอบคลิปในตัวเลย ดู นี่ มาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะ ความโค้งของถนน ทางโค้งทางโค้ง อืม ดูโอ้โห สวยเนาะ บรรยากาศ สดชื่น ฝนตกลงมาทุกอย่างก็เขียวขจีนะ อ่าดูไปค่ะดูไปโอ้โห ดูวิวทิวทัศน์แถวนี้ นี่ นี่ เห็นไหมเอ่ยดูโอ้ย มองเห็นภูเขา มาอยู่แถวบ้านบ้านเรา เขตบ้านสาวดอยภูเขา มีอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ ขัดเยอะขนาดนี้ <laughs> ตรงโซนที่สาวดอยอยู่นะอันที่จริงมันก็มีเยอะนั่นแหละภูเขาแต่ว่าโซนบ้านที่สาวดอยอยู่มันไม่ได้เยอะขนาดนี้ แต่ว่าอันเนี้ยอืม ยอดวิว ทิวทัศน์ เก็บบรรยากาศรอบริมทางให้ดู หน้าผา อันนี้อีกหนึ่งช็อตอุทยานแห่งชาติ อ่าจอด อ่าเดินทางกันต่อค่ะรถจอด ให้ผู้โดยสารลงผู้โดยสารลงแล้วเราก็เดินทางกันต่อ อ่ะเก็บบรรยากาศวิวทิวทัศน์ เอ่อ ตอนนี้เข้าเขตแม่เสลียงแล้วนะคะอำเภอแม่เสลียงโอ้ยดูนะ อันโน้นนี่บ้านคนนั้นน่ะ สวยมากเลยเนาะเขาวางเขาอยู่บนข้างบนอ่ะ เป็นหลังเป็นหลังเหมือนบ้านมาอยู่บนดอยนะอะไรว่านะดูอันนี้คืออะไรเอ่ย อำเภอฮอดทำไมลูกศรมาชี้ไปอย่างนั้นอ๋ออำเภอฮอดชี้กลับไปด้านโน้น อันนี้แม่เสรียงอีกกี่กิโลนั่นน่ะ พอดีไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้ใส่แว่นก็เลยมองไม่เห็น ไม่รู้ว่ากี่กิโลเขาก็เนาะโอเค ไป ก็เลยอาจจะมีเสียงจอแจตอนนี้รถจอดอยู่นะคะ
จอบเลยเตรียมเสร็จ
อ่าเดินทางกันต่อยังไม่ถึงง่ายๆนี่ดูใกล้ๆนี่สวย ดูบ้านเขาเขาปลูกบ้านบ้านเขาอยู่ตรงนี้แบบนี้ก็สวยดีเนาะ เออดู บ้านเขาอยู่เหมือนอยู่บนบนดอยเนาะ บนดอยที่ที่เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านหรือเป็นรีสอร์ทแต่สาวดอยว่าเป็นบ้านอันนู้นข้างในนู้นน่าจะเป็นวัด ไปนี่เดี๋ยวเราก็ไล่ดูไปดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเอารถจะจอดอีกแล้วครับท่าน เป็นบรรยากาศให้ดูตรงฝั่งนี้มั่งเนาะ อ่าเดินทางกันต่อเลยค่ะ เดินทางไปเรื่อยๆยาวๆไป เนี่ยเพิ่งจะเข้าเขตอำเภอแม่เสรียงนะ อันนี้จะไปอีกอำเภอหนึ่งต้องต่อรถไปอีกมันยาว โอ้ป้าเก็บบรรยากาศไป เอาช็อตช็อตนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ